อืม สถานเครื่องเรื่องกับเพื่อนเลยครับ
<laughs> GSP Skyline
การแซ่บนะการแซ่บ
เปิดจะแจ้งไปได้บ่
เห็นว่า <coughs> ติดงานนี่แหละครับเมื่อกลางวันว่าแม่นบ่
ตอนกลางวันไงตอนกลางคืนเนาะไง
เอ้าก็งานวันแล้วเนาะ บ่ได้ว่าเขาต้อง เว้าโทรศัพท์เด้หัวหน้าก็ได้
กูเรียนบอกโทรศัพท์ไม่หรอกอยู่
เพื่อนแล้ว
หลังมีตัวหนึ่งว่าโซโล่
ปัดโธ่
บอก
เสียงนี้
หลังมีตัวหนึ่ง
เขาลงก่อนขนาดอันว่าอยู่หลังเก็บปืนนี้บิ๊กมันก่อน
เขาลงมาแล้วแม่นบ่
อ๋อคือบ่ลง โอ้เหลือแล้วครับไม่กด
เอส เค เอส ครับโกดังนี้
I got supplies.
อ้าสกายเอลคือหลายแท้
อยู่พวกในโกดังเด้อเดี๋ยวหาบ่ได้ มีในโกดังแดก
ครับ Sir yes sir
อยู่ตรงนี้ก็มีหนวดอยู่ตรงกลาง
Sir yes sir
วันกะ ตามเดินทางกลับ มือจับก็อยู่ในนี่แหละ
เอ็ม สอง สี่
ผมพวกแหนึงเด้อ
คือบ่เห็นมินิสไนว่าด้านนี้
ไฟรถใส่ ว่ากระสุนเขียวหลายครับ
แล้วเนี่ย
สไนมินิ
ผมสามเรือครับ ผมสามเรือเฮียเอาบ่
เอาครับเอา
หมดเอาบ่ที่สองอัน
เอาครับ
เหลือสามครับ สามอยู่เรือ
I got supplies.
แม็กดำเหลือด้วยครับ
ผมครบแล้วครับหน้าแตง
ไม่กันเลยครับ
ได้
ผมครบทุกอย่างแล้วเด้
ได้หมดแล้วเนาะ
แม่นแม่นผมผมได้หมดแล้วของแต่งได้หมดแล้ว
ไผมีสโคปไกลไกลบ่
อุ๊ตกครบสามให้อันหนึ่งบ่
นี่ มันว่าเก็บให้หรือเปล่า คอมเพลน เอ อาร์
เห็นเห็น
โอ้ ได้ ส
I got supplies.
โคปสี่แล้วเลยครับ
เดี๋ยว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 เก็บไปให้
สามเอาครับ
มีบ้านหลังนี้ล่ะตามบ่แล้วเนาะ
ครับผม
เก็บพวกก็เห็นพวกบ่นี่เอามือจับนี่
โอ้ย
ตำรวจเขายิงตัวตำรวจ
บ่ได้เฮ็ดเควสเลยว่ะ เควสจักหยังก็บ่รู้
ยิงอยู่ไสวะ
จังว่าแล้ว
อยู่พุ่นวะข้างกำแพงพุ่นเห็นมันโยก
Watch out!
ยิงเฮาบ่
คนเลยล่ะบ่รู้ว่ายิงผู้ใดเป็นลูกซองนะน่าสิบอทบ่บอทหรือคน
ลั่นหรือเปล่า
เหลืออยู่มุมกำแพงเมื่อกี้มันมันแล่นออกไปได้คันบอทน่ะสิแล่นมาหาเรานะ
Watch out!
ยังอยู่บ่
ระวังให้เด้อ บ่มั่นใจมันแล่นฉีกออกไปทางพุ่นน่ะไปทางโกดังมันคือบ่แล่นมาหาเราว่าบอทแหมคนบ่วะเห็นบ่หนวด
บ่เห็น
เอ้านี่หายเมื่อกี้คนเหรอสองหนวด
เอ๊ะ โอ้โห รอกันมานั่งเฝ้าอยู่ซี่
Marked a location.
มันแล่นขึ้นเทิงเนาะบ่รู้เลยมันแล่นขึ้นเทิง
อยู่บนบ้านบ่
แม่นแล่นขึ้นเทิงบ้านเฉยเนาะ
ใครอยู่บ่เรียนไปให้มันยิง
มันเป็นจั่งใดล่ะมันคานลงข้างล่างบ่
เอา ออกมาได้
เห็นรอยตีนอยู่เอ้า
สิไวแท้
วัดยังคือคันไฟแท้นอกชั้นสองเดะ
คนละหลังหรือเปล่า
เอ้า หนวดมันได้ตลกกับเราบ่ไม่หายบ่ได้คิวพร้อมหายไปซื่อ
เอา มี airdrop พร้อมในทางนั้น ไกลๆพู้น
หือ
Marked a location.
ขึ้นแล้วมันตายไสวะ
<laughs>
เอ้ายิงนอกชั้นสองแล้วแล่นเข้าไปปึ๊บหายแหม
ถึงบ้านบ่เห็นติ
เออแล่นมามีรอยตีนเออแล่นมามีรอยตีนบัดนำหารอยตีนบ่เห็น
มีไผเอาแม็กดำบ่ครับ
บ่ครับเฮีย
I got supplies.
เอ็มโฟร์กับกระสุนเขียวกุดุดหนึ่งครับ
I got supplies.
กระสุนเขียวประมาณเก้าสิบนี่ครับ
บ่ครับบ่ได้สโมกมาไว้ช่วยครับ เอาหนวดดึงมาห่อดึงมาไทยพวกให้บัก
บ่ได้ใช้ครับ เอ็ม โฟร์ ใช้ Beryl
เอาไม่ได้โกดังได้คือแบบ
ขอขอ เอาอยู่เอาอยู่
บ่ครับ ใช้ Beryl ให้เฮียเลย
ปาดหนวดต้องขั้นเป็นผู้หนวดเห็นเห็นกล้องกับพริบหรอ
บ่
Marked a location.
กูคิดว่าเป็นคนมีขั้นหนวดบ่
เสย
เพิ่งผู้นะเพิ่งผู้
ข้ามไปได้จั่งใดวะ
เออ
เอ๊ะ
มีบอสกูไหม
เอ็มโฟร์บักหลายว่ะจอนคือบ่เอาวะ
สกายอ่ะ ไม่จับ
หัดเล่นปืนใหม่บ่จอน
หัดเล่น Beryl ครับเฮีย แม่น
แบตริวคือปืนหยังวะ
เจ็ดหกสองครับ
ไก่
อ๋อมันมันแรงบ่หรือว่ามันจั่งใด
บ่รู้คือกันเห็นซุมสตรีมเขาเล่นกันครับ
ไม่ใช่
ปืนไกลอะนะ
แม่นครับ
ผมมกเลยนึง
ลีกบ่พ่อลีกเล่นปืนไกลบ่พ่อลีก
<laughs> บ่รู้คือกันเดะ ผมเห็นใน
มันเข้าพวกของ
อันนี้นะ ในคอมเขาเล่น
วัดใช้ไม่ใช่
ไสล่ะ เอ้า แล่นหาอยู่เดะ
ผม
เอ้า เฮียสโคปหกบ่ครับซั้น
มีครับผมอยู่
อ่า ให้เฮีย
เนี่ย เดี๋ยวเมื่อกี้เอาสกบสองไปใช่ไหม
<laughs>
นี่ใครเอายาใหญ่บ่ครับยาใหญ่เอาบ่ยาใหญ่
ไอ้ยี่สามแล้ว
ใหญ่สามคือกันครับ
บ่เนาะ
ยาน้ำสามห้าอยู่
บอกว่าเมื่อเอาสกบสามมากันหมดเอาสกบห้าสกบสามละ
มีสี่อยู่ครับ
โอเคเอาใช่ไหมเอาโฟจับ
พร้อมแล้วพร้อมบวก
ผมตอบความแบบที่กัน
เห็น airdrop ตกทางนี้ไหม
ไอ้มีว่าน้ำเนี่ย
ไปหาน้ำมากินจะเข้ากัน
เดี๋ยวเราบอกไอ้มีกันขอโทษครับ
โอ้ airdrop อยู่ข้างนอกแล้วเว้ย
ไม่ได้จะเข้าบอก
ผมขออนุญาตฮิวเลยวะนี่
ได้เลยเดี๋ยว cover ให้ห้องในหนวดเข้าผมบอก
แม่น
ได้ได้ได้ไก่บอก
จักหน่อยอยู่
Marked an airdrop.
หารถไปกันให้ได้เดี๋ยวเราเขาใส่ขึ้นเขา
เออว่าไปเอารถมาวะ รถก็มีอยู่เดะในบ้านว่าหั้น โอ้ เสียเหลี่ยมอีหลีวะ
มันไม่มีรถเหรอมันมีรถหลายอยู่
โอ้ ร้อยนัดเสย
โอเคครับเอาเอาว่าเพียงครับเอ็นเอ็นพวกเต็มกันได้ไหมแต่พอเด็ด
เอาโอเคครับ เดี๋ยวเด้อมีมือจับให้อยู่บ่แม็กเทพเก็บเสียงเออาร์
นี่เบิดแล้วครับแต่งเต็มแต่งเต็มหมดเลย ผมโคตรแต่งเต็มอ่ะ
โอเคครับ
คอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์อ่ะ
แต่งเต็มค่าดองจักบาท
<laughs>
บ่มีเงินแล้วเนี่ย
ไอ้ว่าแต่งเต็ม
เบิดเลย
โอ้ airdrop อีกตัวน่ะ
ใช่หนวด
ว่าแม่นเฮียไปเก็บแล้วบ่
บ่ละนอนอยู่
อ๋อ
เป็นลูกอยู่ไส
เนี่ยเรา
ทางเลยเฮีย
อิ่มแล้วผมอิ่มแล้ว
บ่ครับ
ฟูแล้วผม
ใช่หนวดถ้าเขาได้เอดับ
อยากได้ เอ็ม เค สุกี้เอา เอ็ม เค สุกี้ได้ไหมอ่ะ
หิวอยู่บ่เฮียก็แล้ว
เอา อยากกิน เอ็ม เค
ว่ากินเขาแล้วมีกินเฮียตัวอยู่
กินบ่อิ่มเนาะคนหิว
หิวโคตร
โอ้ ตรงนี้นี่ว่า AirDrop ไปเบิ่งกันนะ
ผมบ่ได้เป็นต่อ
นั่นแหละผมก็นึกว่าเฮียเห็นนะครับว่าหันควันใกล้ๆอยู่ว่าหัน
ทางนี้
ผมมันครบปะนี่
บ่ต้องครับบ่ต้อง
อย่าว่าบ่ได้เว้าเด้อ
<laughs>
ร้อนร้อนร้อน
อืมบัดนี้ผมเห็นมันลวงมาหลายแล้ว
เอาหัวหน้า
ร้อนร้อนร้อนเฮ้ย
เก็บไว้เงียบเก็บเอาไป
ว่าแล้วอยู่ไหนวะ
ไอ้บอก จี เอ็ม บอกบ่แจกหลาย จี เอ็ม ให้ AirDrop ตกใกล้สองอันแล้วฮะหัวหน้า
มามา
มีกองคนไทยตรงนี้บอกว่า แต่เราอยู่ไหนวะโอ้คุณนาย
ไกลอยู่ครับเฮีย
เดี๋ยว
เราบอกคอมเพลนปะหนวด
บ่ครับได้เก็บเสียงมาแล้ว
อืมเหลืออีกตีหนึ่งว่ะเฮียเพราะแรงเก็บแต่แอร์ดรอปอยู่นี่เหลือตี
เอา <laughs> กินไก่เสติ
แต่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
สี่คนนี่
ฟังครับ
อ้อมซ้ายก็ได้แล้วต่อเข้าวงพอดีโอ้
ได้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 เอาให้เดี๋ยวเดี๋ยวลองไปเดี๋ยวลองไป
วงบีบแล้ว
อู้เอดับว่ะ
โอ
เอามาเอามาเอามา
้
ได้ทีม เอ็ม สอง สี่เลยว่ะ
โอ้เตี้ยงอยากได้ เอ็ม สอง สี่ ได้บัตร
กับสกายแต่งเอ้าตายวงกู
<laughs> ก็ยังว่าว่าจะถามอยู่เฮียดูเลือดดำเด้อว่ะเฮ้ย
เอ้าตาย
โอ้โห
ซ้ายผม
โอ้ตายตายตาย
ตายเสย
อยากได้เปรียบเขาได้เสียเปรียบเขาเนาะ
เหลือสามตัว
คนหิว คนละตีคนละตีตีเดียวน่าจะตีเตรียมซ้อซ้อเขาบ่
เอ้าเฮีย
เอ้า เติมเลือดบ่ทัน
โอ้ วงแหงเลยครับ
โอ้ไปซอยซอยซอยบ่ทันดอกเหี้ยไก่บ่นะ
เจ็ดเป็ด ไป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 รถ
เสียเลยเอา
โอ
โอ้หิวโหด
้
เดี๋ยวผู้เรียนแบบโดยใช้เหตุไหมหนูอัดคลิปไปไปลงกันได้หนอันอันนี้เอาลงกันได้อันนี้เอาลงกันได้
นั่นแหล้ว เอาลงบ่ บ่กินไก่ก็เอาลงติ
ว่าอัน เอาลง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 อันนี้ขอขออันนี้ขอ
<laughs> เฮ็ดบาปเฮียโพด
เอากินเอาลงเลยหิวให้รู้เลยว่าสไตล์คนหิวอย่างไร
เอาคนให้เขาเนี่ยล่ะฝีมือตัวนี้
วิ่งล่อตีนให้เด้อหัวหน้า
ตามตามมันดิขาดหมด
ต่อให้เขาเจ้า
สองตีมาเอ้ย
ว่ามันอยู่ในบ้านบ่เตา โอ้ นู่นไกลๆพู้น
ไม่ใช่
ยืนลุดอยู่พู้นผู้เดียว เออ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 
เอาขวาขวาเตาขวา
เรียบร้อย บอกแล้วว่าอยู่ในบ้านนี่
ยิง
Marked a location.
หัวหน้าบ่เช็คให้เลย ตายแล้ว <laughs>
ต่ำจนไปเลยว่ะ
หนึ่งสองได้บาทนี่
อยู่ตรงต้นไม้หรือเปล่าเตานะ
บ่เห็นแล้วเห็นแล้วอยู่หัวบ้านอยู่หัวบ้าน
พุ่มหญ้านี่
อยู่หัวครับ
เหรอ
เพิ่งเห็นตอนนั่นล่ะ
ต้องบอกนะเตาเดี๋ยวดิ
อันเดออกมาแล้ว
ยิง
โอ้ย โอ้ย ตัวสุดท้าย
พอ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 แล้วพอแล้ว
อันเดอยู่ในวงอยู่ในกำแพงนั่นแหละ
คนมันอยู่ตั้งบนน่ะตัวหมู่มัน
เปลี่ยนกระสุนเสย ตาย ตายหัวนั่น
เขาอยู่นำกันเหรอ
อีลาอีดี
แมนครับ เขาออกมาล่อให้ซื้อ
บ่ว่าผมพลาดเองไปลงเปลี่ยนกับสุดที่นิสัย
<laughs>
ยิงไปสามสิบนัด
แมน ลืมว่าเจ้าของมีร้อยนัด โอ้โห ได้เสย ดาเมจร้อยห้าสิบ เอาอีกแล้ว เอาลงด้วยครับคลิปนี้ <laughs>